ช่วยกูด้วย
เขาไม่ให้ไป
ปล่อยกู
ไม่ปล่อย
ไอ้นิว
พี่ยูริ พี่มาได้ไง
ไม่มีเรื่องอะไร แค่เบื่อก็เลยมาเดินเล่นที่ทะเล
เค
ไม่ได้เจอกันนาน เลยได้นิว แล้วทำไมตะวันกับเก่งเขากอดกัน
หนูว่าพี่ยูริอย่ารู้เลยนะคะ
โอเค ไม่รู้ก็ได้ พี่ไปก่อนนะ
บายพี่
บาย
ปล่อยได้แล้ว
ก็ได้
น่าเบื่อจัง ออกไปสูดอากาศดีกว่า อากาศสบายสบายๆได้กลิ่นทะเลแล้วก็รู้สึกดีอ่ะ
ฮ่า
สัตว์ พี่ยูริ
ใช่ค่ะพี่เอง น้องชื่ออะไรคะ
น้ำค่ะ แล้วถามทาไหมคะ
ก็ให้น้องนำเป็นเพื่อนของนิว ไงคะ พี่ขอเบอร์โทรได้ไหมคะ
ขอไปทาไหมคะ
ก็ยังได้ยินเสียงของน้องเลยคะได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
พี่ขออะไรอีกหน่อยได้ไหมคะ
อะไรหรอคะ
พี่ไปแล้วค่ะ